กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมนะครับผมนะ ByJamesTH นะครับผมนะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีนะครับเดี๋ยวผมขอติ๊กตัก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 อ่ะ วันนี้นะครับคือแม่ทัพผมอะอุปกรณ์แม่งยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้แจ่มไม่ได้เฉิดฉายเลยอะนะครับผมนะอุปกรณ์เนี่ยครับผมนะพวกของใส่อะแม่ทัพไม่ใช่แม่ผมแม่ทัพผมยังใส่แบบว่าของกากากระลัวกระลัวกันอยู่เลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนหรือมาบอกทริคง่าย ๆนะครับ ในการที่เราจะสร้างนะครับ อุปกรณ์นะครับ ผมเนี่ยทำให้มันติดนะครับ ความสามารถพิเศษนะครับผมนะอย่างเช่นความสามารถพิเศษของอุปกรณ์นะครับ แต่ละอันเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งอุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยครับมันจะมีคุณสมบัติตามที่เราเลือกนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าทักษะพิเศษเนี่ยเราจะเลือกเป็นของทหารอะไรนะครับ หรือเป็นยังไงเราดูตรงไหนนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมนะเราไปทำความรู้จักกับอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะ มาดูกันว่าโอเค อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เนี่ยนะครับ วัตถุดิบอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราจะหาหรือใบบูปินนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เราจะมาหาจากโรงตีเหล็กนะครับไอ้นี่ไม่ใช่หาทั้งตีทั้งอะไรนะครับ อันดับแรกครับ เข้าไปในโรงตีเหล็กกันเลยครับ ผมจะเจอรูปหน้าตาหล่อเหลาไม่ใช่ครับจะเจอนะครับ การเครื่องผลิตวัตถุดิบนะครับ เครื่องผลิตวัตถุดิบเนี่ย ตอนนี้มันเหลืออยู่แค่4วัตถุดิบแล้ว สมัยก่อนนะครับ มันจะมีอยู่ 4 5 6 7 8 เยอะแยะมากมายหาเหวปาจิงโกะเยอะแยะไปมากนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ สมัยใหม่ณปัจจุบันนะครับ มันจะเหลือแค่4นะครับ มันก็จะเหลืออ้าวเวรกรรมกดผิดไปนะครับ มันไม่สามารถดูได้นะครับ ช่างมันนะครับผมนะ เป็นไม้เป็นหินเป็นกระดูกเป็นผ้านะครับ ผมเรียกอย่างนี้นะครับ อันแรกคือผ้านะครับ หินกระดูกไม้นะครับ ซึ่งจะรู้ได้ยังไงนะครับว่า อุปกรณ์หรืออาวุธอันไหนนะครับ ใช้แร่อะไรบ้างนะครับ เรากดเข้าไปดูตรงที่โรงเหล็กแล้วกดตรงกลางนะครับ คือเตาหลอมนะครับ สีทองกดเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับ มันจะแบ่งแยกให้เรานะครับ ด้านซ้ายนะครับเห็นไหมครับ อันข้างบนสุดที่เป็นลูกค้อนเนี่ยคือเรามีใบบูปินอะไรนะครับ เราก็สามารถคราฟอันนั้นได้เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวผมก็มาพูดกันเราดูเป็นจำแยกเป็นจำพวกกันก่อนครับ อันดับแรกนะครับ เป็นอาวุธนะครับ อาวุธมันจะไล่ตั้งแต่ ส้มนะครับ ผมเรียกส้มนะบางคนอาจจะเรียกทองนะผมเรียกส้มนะครับ ของส้มนะกับตั้งแต่ของเขียวยันของส้มเลยนะครับ ของส้มนี่คือของก๊อตก๊อต ก๊อตโคตรก๊อตเลยนะครับผมนะ ทีนี้ของส้มอ่ะถ้าเกิดสมมติ ใครที่ไม่ใช่วาน ไม่ใช่เติมหนัก ไม่ใช่สายเปย์ไม่ใช่สายเทนะครับผมนะ ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ สิ่งที่ผมมาแนะนำนะครับสำหรับคนเล่นชนชั้นกลาง หรือคนชนชั้นระดับล่างนะครับ กลางระดับล่างนะครับผมนะหรือสูงก็ได้นะครับ ในการที่ถ้าเกิดจะเล่นหลาย ๆ ทัพนะครับ วัตถุดิบทรัพยากรมันไม่พอนะครับ ผมแนะนำนะครับ เล่นเป็นอาวุธม่วงจะดีกว่านะครับ อาวุธม่วงเนี่ยครับผมนะ ก็เลือกไปเลยนะครับ ในบางครั้งนะครับ มันอาจจะเป็นดาบก็จริง แต่ความสามารถพิเศษหรือคุณสมบัติมันอาจจะไม่ใช่ของทหารราบก็ได้นะครับ ดูด้านขวานะครับ คุณสมบัติจะอยู่ทางด้านขวาตรงนี้นะครับ คุณสมบัตินะครับของแต่ละอาวุธม่วงนะครับ มันก็จะมีบอกอยู่ทางด้านขวามือนะครับ เพื่อนก็ลองไป ไปกดดูเล่นๆกันดูนะครับถ้าเกิดสมมติให้ผมอธิบายนะครับ3วัน4คืนก็คงจะไม่จบครับแม่งเยอะมากนะครับ ลองเลือกดูนะครับหรือถ้าเกิดสมมติใครอยากจะได้คำแนะนำว่าเฮ้ยพี่ครับแม่ทัพตัวนี้มันใส่อาวุธอะไรดีนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมมองว่ามันขึ้นอยู่กับของหลายๆคนหรือหลายๆท่านนะครับที่จะเลือกจัดสรรใส่นะครับผมนะอาจจะเป็นแบบว่าเฮ้ยแม่ทัพธนูกวนธนูเกาหลีอ่ะพี่ครับธนูเกาหลีผมใส่ดาบได้ไหมครับเพราะว่าธนูเกาหลีผมจิตใจสายประชิดนะครับมันไม่ใช่นะครับแต่นะครับในเกมมันเป็นไปแล้วครับผมดูครับอย่างดาบม่วงครับพลังป้องกันคนธนูยิง 13% มึงบ้าไปแล้วครับให้ธนูเกาหลีกูไปป้องกันอะไรเนี่ย นะครับแต่ตรงนี้นะครับมันคือการป้องกันคนยิงนะครับหรือก็คือ เราอย่างเช่นม้า นะครับม้าแพ้ทางธนูถูกไหมม้าแพ้ทางธนูเอ้ยพูดผิดผมขอโทษม้าแพ้ทางทหารราบนะครับถูกไหมเราก็เห็นไหมเพิ่มความป้องกันทหารราบเราไปใส่ที่ม้าก็ได้นะครับ แล้วเวลาเราบวก กับทหารม้าไอ้ทหารธนูครับเราทหารม้าชนะธนูอยู่แล้วโอ้โหแล้วเพิ่มป้องกันอีก 13% โอ้โห แจ่มแมวกระเทียมดองนะครับส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่คนที่เขาเล่นกันที่เขามองกันนะครับเขาดูกันแค่พลังโจมตีนะครับ อาวุธตัวนี้นะครับเพิ่มพลังโจมตีที่ให้กับทหารประเภทอะไรนะครับเขาก็จะไปใส่ตัวนั้นอย่างเช่นดาบตัวนี้นะครับยุคทองนะครับผมนะ เขาก็นี่เลยนะครับเป็นพลังโจมตีทหารม้าก็อาจจะใส่ทหารม้านะครับมันจะมีคุณสมบัติพิเศษทางด้านขวาล่างเห็นไหมครับไอโอกาสตรงนี้มันมีโอกาสติด ผมใช้คำว่าแม่งแล้วแต่ดวงแล้วก็น้อยมากนะครับซึ่งจะติดความสามารถพิเศษนะครับ ซึ่งความสามารถพิเศษตรงนี้นะครับเห็นไหมอ่านดีๆอ่านให้เข้าใจภาษาไทยล้วนๆภาษาอังกฤษผมไม่รู้เรื่องนะครับมีโอกาสมอบอุปกรณ์ที่มีความสามารถพิเศษนะครับหากติดให้กับผู้บัญชาการที่มีพรสวรรค์สอดคล้องกับคุณสมบัติอุปกรณ์ที่จะเพิ่มขึ้น 30% 30% ของเปอร์เซ็นต์ที่มันคุณสมบัติตรงนี้นะครับผม โอเค ทีนี้นะครับความสามารถพิเศษเนี่ยมันมีอะไรบ้างความสามารถพิเศษของแต่ละแม่ทัพนะครับมันอยู่ตรงที่ นี่ สีแดงนะครับผม ด้านพรสวรรค์นะครับพรสวรรค์ของแม่ทัพนะครับเราจะเน้นดูที่สีแดงเป็นหลักนะครับ เราจะใช้อะไรนี่ครับอย่างโจโฉนะครับทหารม้าครับเรื่องการหลอมดีกว่านะครับทีนี้นะครับเห็นไหมครับแต่ละอันนะครับดาบอาวุธแต่ละอันนะครับถึงมันจะรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกันแต่อุปกรณ์ในการใช้นะครับวัตถุดิบในการใช้มันไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ ซึ่งนะครับ คุณสมบัติตรงนี้รบกวนดูดีๆนะครับเพราะว่าอาวุธ กับชุดบางชนิดนะครับมันสามารถใส่เป็นชุดเซตได้นะ ไม่ต้องทึ่งไม่ต้องตกใจครับแม่งมีไม่กี่ชิ้นละครับกว่าจะทำแม่งยากโหนะครับ อุปกรณ์นะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีทางโชว์ทางด้านขวามือนะครับอุปกรณ์ชุดนี้นะครับเป็นชุดเซตผู้พิทักษ์ป่าอะไรอย่างนี้นะครับนะรักน้ำรักป่ารักซากุระนะครับผมนะ ตรงนี้นะครับวัตถุดิบนะครับมันก็จะโหดเหี้ยมกระเทียมดองไปนิดนึงนะครับในการที่เราจะหลอม อุปกรณ์นะครับแล้วก็ชุดนะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับคือ1ครับใบบูปินนะครับผมนะใบบูปินตรงนี้นะครับสามารถหาได้จากไหนครับ1ครับร้านเหล้าทั่วไปครับตามแถว RCA ไม่ใช่นะครับผมนะ ก็เป็นแบบร้านเหล้านะครับเฮ้ยโรงเหล้านะครับร้านเหล้านะครับก็คือในการเปิดกล่องทองนะครับเดี๋ยวผมจะไปพาไปดูนะครับ2ครับก็คือกิจกรรมนะครับคอยลูกเต๋านะครับกิจกรรมวิวานะครับผมนะพวกล่าแม่ทงแม่ทัพอะไรโจมตีเซโลเซรี่อะไรนะครับแล้วก็อีเวนต์ต่างๆทั่วไปนะครับผมนะ อันที่เราจะหาง่ายที่สุดนะครับใบบุปผินก็คือนี่เลยครับร้านเหล้านะครับผมนะร้านเหล้านะครับจะอยู่ทางกล่องทางขวามือนะครับหีบอุปกรณ์นะครับใช้กุญแจนะวัตถุดิบในการเปิดนะครับซึ่งก็เหมือนการกล่องทองทั่วๆไปนะครับในการเปิดนะครับ รีทุกๆ2วันนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดใครที่ น้อยกว่านั้นก็วัดดวงกันไปนะครับในการเปิดนะครับลองดูตรงรางวัลตรงนี้นะครับทางขวามือ เดี๋ยวก่อนนะครับ หีบรางวัลเห็นไหมครับ โอกาสเปอร์เซ็นต์ช่างแม่งครับเราเน้นกันดวงครับทำบุญมาเยอะๆเดี๋ยวก็ได้นะครับใบบูปินนะครับส่วนใหญ่จะได้จากสีฟ้าและก็สีเขียวนะครับซึ่งมันอันนี้คือใบบูปินคือเปิดกล่องได้และเจอได้เลยนะครับส่วนถ้าเกิดเป็นเศษนะครับเศษใบบูปินนะครับผมแนะนำนะครับมันก็จะมีเป็นทั้งม่วงแล้วก็ทองนะครับเอ้ยม่วงแล้วก็ส้มนะครับผมนะแล้วก็วัตถุดิบนะครับ อื่นๆนะครับ ตามนี้นะครับผม ผมลองเปิดให้ดูก่อนสักหนึ่งอันนะครับเป็นบทเรียนนะครับผมนะไม่ใช่นะครับไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเป็นบทเรียนอุทาหรณ์นะครับของคนรุ่นเก่านะครับในการเปิดนะครับผมนะ ตามนี้นะครับมันจะได้ประมาณนี้นะครับโอเค ทีนี้นะครับผมจะมาบอกเทคนิคในการที่จะหลอมยังไงนะครับให้ได้ติดคุณสมบัติพิเศษ ซึ่ง สิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมนะครับ ต้องดูก่อนนะว่า เราเนี่ย จะหลอมอะไรจะหลอมอันไหนนะครับ ซึ่งผมไปดู แม่ทัพผมก่อนนะที่ผมดูที่ผมอยากจะหลอมจริงๆนะ ใจผมคิดผมอยากจะหลอมชุดเกราะ นี่ชุดเกราะนี้ ชุดเกราะม่วงนะครับชุดเกราะม่วง ชุดเกราะม่วงตรงนี้นะฮะ หรือจะเป็นหมวกนี้เดี๋ยวผมขอไปดู วัตถุดิบก่อน ชุดเกราะชุดเกราะชุดเกราะ ใบบูปินไม่มีนะครับทีนี้ในการเราจะหลอมรวมอะไรก็แล้วแต่เราดูที่ใบบูปินนะครับว่าใบบูปินเราเนี่ย มีเยอะไหมมีพอไหมถ้าเกิดมีในการที่เราจะหลอมให้มันติดคุณสมบัติพิเศษครับใบบูปินเราต้องมีเยอะอย่างน้อย5ใบขึ้นไปนะครับ อย่างน้อยนะครับผมใช้คำว่าอย่างน้อย5ใบขึ้นไปนะครับ เดี๋ยว ไม่ว่าจะเป็นสีขาวก็มีโอกาสติดนะครับผมนะครับกลางมีโอกาสติดเดี๋ยวผมกำลังหาดูว่าใบบูปินอันไหนที่มันพร้อมๆนี่นะครับอย่างใบบูปินอันนี้เห็นไหมครับมีต้อง4ใบเนี่ย นะครับใบบูปินเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ4ใบแต่หาอันที่มันมีใบเยอะที่สุดอย่างเงี้ย นะครับ2ใบผมมองว่ายังไม่คณามือผมเท่าไหร่ นะครับมาลองดูอ่ะทีนี้นะครับคุณสมบัติด้านซ้ายนะครับอันที่ค้อนบนสุดก็คือใบที่เรามีบูปินพอนะครับผมย้ำเลยครับ อาวุธที่เรามีใบบูปินพอนะครับในการที่เราจะสามารถคราฟได้นะครับผม ของม่วงนะครับซึ่งของม่วงนะครับ ผมบอกก่อนของม่วงนะครับเป็น อุปกรณ์และอาวุธที่นะครับเราย่อยเศษ แล้วได้คืนกลับมาจำนวนเต็ม นะครับเราย่อยเศษนะครับได้กลับคืนมาจำนวนเต็มทำไมรู้ว่าได้จำนวนเต็มล่ะลองดูนะครับผมนะถ้าเกิดสมมติผมถอดแยกส่วนนะครับแต่การแยกส่วนเนี่ยสิ่งที่ได้คืนอย่างเดียวคือได้คืนแค่วัตถุดิบไม่สิ่งที่สูญเสียก็คือบูปินกับทอง สองสิ่งนี้เราจะไม่ได้นะครับเราจะสูญเสียไปนะครับสิ่งที่เราได้กลับคืนมาแค่ วัตถุดิบเท่านั้นนะครับ ผมก็เลยถึงย้ำว่าเรานะครับควรจะหาใบบูปินไว้เยอะๆนะครับแล้วก็ค่อยทำทีเดียวมันจะเลยมีโอกาสติดนะครับส่วนวัตถุดิบเนี่ยแค่มีชุด2ชุดก็พอนะครับเพราะว่ามันสามารถรีมิกได้ ผมไม่มีไอสีอุปกรณ์ส้มไม่เลยผมจะได้ บอกว่าเวลามันย่อยมันจะเหลือเท่าไหร่เนี่ยดูสีฟ้านะครับสีฟ้าดูสีฟ้าก่อนนะครับอันนี้คือการสร้างสีฟ้าในการสร้างเห็นไหมครับวัตถุดิบคือ ไม้50หิน20นะครับผ้า20นะครับระดับฟ้านะครับพอเราถ้าเกิดสมมติเราไปย่อยนะครับ เอาย่อยทิ้งนะครับเห็นไหมเราก็ได้จำนวนเท่าเดิมเห็นไหมครับฟ้าไม้50นะครับหิน20ผ้า20แต่สิ่งที่เราหายไปก็คือใบบุปปิ้นกับโกนะครับนี่ก็คือ trick หนึ่งนะครับผมนะส่วนอีก trick หนึ่งนะครับ นะเดี๋ยวผมจะ ทำไม้เนี่ยให้ดูนะครับไม้นะครับผมนะจะทำไม้ให้ดูนะครับผมนะ เดี๋ยวขอสักครู่นะฮะเราดูก่อนนะว่ามันมีตัวไหน นะครับผมจะทำไม้ของ คารูเกาหลีนะครับผมขอถอดไฟฟ้าอยู่นะครับผมพูดตรงๆนะครับจากตามท้องเรื่องที่ผมมีเลยนะครับผมนะ ผมยังไม่ได้ทำเลยครับผมนะอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ นะครับมา เราจะมาเริ่มในการหลอมละลายสลายหายไปแล้วนะครับผมนะ ตรงนี้ถุงมือนะครับเดี๋ยวไว้เดี๋ยวตอนใกล้ๆจบเดี๋ยวผมจะจัดงานให้นะครับผมดูถุงมือ4อันนะครับผมนะอยากจะเกี้ยวกราดมากเลยอะถุงมือตัวนี้นะครับถุงมือตัวนี้ผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับในการที่มาใส่ทหารราบนะครับซึ่งตอนนี้ทหารราบผมเห็นไหมทหารราบผมก็ใส่เซตอยู่นะครับเป็นการโจมตีทหารทั้งหมดนะครับ 2% เพิ่มความเคลื่อนไหวนะครับแต่เดี๋ยวว่าจะ จัดมาสักหน่อยนะครับเผื่อแบบว่าให้มัน ใส่ตัวอะไรดีนะ ไว้ใส่ทหาร คือผมยังไม่มีทหารในดวงใจแต่ว่าจะมองว่ามันน่าจะเป็นทหารราบน่าจะดีกว่านะครับผมนะ เห็นไหมครับติดคุณสมบัติ 30% เห็นไหมก็เยอะนะครับไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ก็เพิ่มใช้ได้เยอะอยู่นะครับพอสมควรนะฮะ โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับตอนนี้นะครับสิ่งที่ผมจะต้องทำก็คือในการแยกนะครับแยกชิ้นส่วนก่อนนะครับพอแยกชิ้นส่วนไปปุ๊บนะเราจะได้วัตถุดิบกลับมานะครับผมนะทีนี้พอวิ่งกลับมานะครับผมนะสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือใบหลอมนะครับก็คือใบบูปินนะครับแล้วก็วัตถุดิบมันเห็นไหมมันจะครบเลยนะครับทีนี้7ใบดูดีกว่าวันนี้จะติดเอ็นไหมครับใบแรกมาก็ติดไปแล้วครับผมอะไรเนี่ย ง่ายเกินอ่ะง่ายเกิน นะครับนี่ครับมันจะมีเลือกนะครับผมนะเห็นไหมเราจะมีบอกนะครับคุณสมบัติพิเศษนะครับนี่เลยนะครับเลือกใช้กับใครนะครับได้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับอันแรกเราก็ไปนี่นะฮะแยกชิ้นส่วนไป ได้วัตถุดิบมาครับผมเตรียมหลอม นะครับ ติดอีกแล้วอ่ะโอ้โห เห็นไหมครับอ่ะอันนี้ให้ดูง่ายๆนะครับความสามารถพิเศษนะครับมันจะมีอยู่ด้วยกัน5อย่างนะครับมันขึ้นอยู่กับสี พรสวรรค์ของแม่ทัพนะครับฝ่ายแดงก็คือปกครองทหารราบม้าคนยิงแล้วก็ประสานรวมเป็น1นะครับผมนะเมื่อกี้นะครับธนูนะครับผมก็จัดธนูไปก่อนนะครับผมนะ กวนอู นะครับ นี่นะครับมันก็จะมีบอกข้างล่างนะครับตึ๊ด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 ได้แล้วมากก็คือเดี๋ยวผมจะเอาธนูเกาหลีนะครับผมนะจะเป็นหน่วยป้องกันบ้านครับผมก็เลยต้องทำ ไอ้นี้ให้ สีฟ้ามันดูง่ายไปสีฟ้ามันดูง่ายเรามาดูสีม่วงดีกว่าครับสีม่วงอันนี้ครับความโหดเหี้ยมนะครับทีนี้ความโหดเหี้ยมอันนี้เรามาดูก่อนนะครับ วัตถุดิบนะครับวัตถุดิบสีม่วงนะครับเป็นสีม่วงเท่านั้นนะครับที่เรา หลอมและแยกส่วน เราจะได้วัตถุดิบกลับคืนมา 100% แต่เสียแค่ใบปริ้นกับทองนะครับที่ผมพูดย้ำบ่อยๆเพราะว่าหลายๆคนอาจจะลืมแล้วมองดูนะครับอาจจะเพลินดูอย่างสีทองครับสีทองดูแค่อย่างสีทองนะแต่ผมไม่มีสีทองให้ นะครับผมก็เลยขอประทานโทษนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติมีพี่คนไหนหรือเพื่อนๆคนไหนนะครับ เข้ามาดูคลิปนี้แล้วครับและยืนยันให้ผมอีกทีนึงนะครับผมจะขอบคุณมากนะครับในเรื่องการ แยกส่วนวัตถุดิบนะครับในการหลอมนะครับของสีส้มนะครับหลอมเท่าไหร่นะครับในการแยกส่วนคืนเราจะได้แค่ 50% นะครับวัตถุดิบเราจะได้แค่คืน 50% นะครับผมนะ โอเคนะครับเรามาถุงมือเดียวครับรู้สึกคันนะครับคันมือมากเลยครับผมนะคันไม้คันมือนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไป โอ้โหนะครับพอถ้าเกิดมันไม่ติดมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะพอไม่ติดมันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะไม่มีอะไรขึ้นนะครับเป็น อย่าไปยอมครับอย่าไปยอมครับอย่าไปยองอย่าไปยองครับผม อย่าไปยองครับเราจะมาติดให้ลาบครับอย่าไปยองครับเนี่ยครับพอเมื่อกี้ ชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วนเห็นไหมครับ ไม้10หิน30นะครับหิน30ไม้10นะทีนี้เราไปดูการแยกนะครับการแยกนะครับแยกชิ้นส่วนเห็นไหมครับ เรากลับได้คืนมา 100% เลย นะครับ เราก็ไปหลอมกันต่อครับอย่าหยุดยั้งในการหลอมครับ ไม่ติดอีกแล้วมันติดยากนะครับพี่ผม2ติด2อันถึงบอกเลยว่ามันฟุกนะฮะ มันฟุกนะครับหรือว่าทำบุญมาก็ไม่รู้นะครับดวงล้วนๆนะฮะ ดวงช่วยผมล้วนๆนะครับผมนะทีนี้ไฟ อ้าวติดอีกแล้วครับผม สุดยอดครับวันนี้นะครับก็ผมจะมาให้ดูนะครับในการทริค เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับในการที่หาความสามารถพิเศษของแต่ละอุปกรณ์นะครับแต่ละชิ้นนะครับผมนะซึ่งผมมองว่ามันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับในการที่เรามาหาอุปกรณ์อะไรพวกนี้นะฮะ ไม่ยากจนเกินไปเนาะนะครับ เรียบร้อยครับผมเสร็จไป1โจนะครับ อันนี้นะฮะก็อุปกรณ์บางอย่างนะครับผมยังไม่ได้มี วัตถุดิบนะครับเพียงพอนะครับวันนี้นะครับผมก็มอบมาให้ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะครับผมนะถ้าเกิดใครนะครับชอบนะครับหรือยังไงนะครับ แค่ขอติดตามผมพอครับผมนะถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะครับถ้าเกิดไม่ชอบก็ไม่ต้องกดก็ได้นะครับผมนะ แล้วนะครับผมนะคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้นะครับขอบคุณและสวัสดีจ้า